ให้บูทำ
มันคืออะไร เขียนเพื่ออะไร หืม
ไม่
ได้เขียนทำไม
เอามาเหมือนเป็นวิ่งแข่ง
วิ่งแข่งวิ่งกับใครวิ่งกันเอง
เอาวิ่งกับครอบครัวป๊าป๊า
แล้วทำไมต้องตีเส้นด้วยล่ะ
แม่กับ เพราะว่าทีมหนึ่งมีสองทีมหนึ่งมีสอง
วิ่งแข่งกัน
ใช่
อ๋อวิ่งจากไหนไปไหน
วิ่งตรงนี้มาจากตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นคือเส้นชัย
เหรอแล้ววิ่งยังไง
แล้วก็เปลี่ยนคน
เหรออ๋อแล้วจะวิ่งเมื่อไหร่อ่ะ
รอให้แดดหายร้อนก่อน
อะไรนะ
รอให้แดดหายร้อน
เออ แดดหายร้อนวันนี้คงไม่หายร้อนหรอกแดดอ่ะ
ตอน5 โมง
ดีครับใหญ่เลยเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดี
ใหญ่ เลย
สวัสดีทำไม ฮะ
เบจะเอาอะไรครับบอกลุงนก
โอ้โหเงยหน้าเลยสวัสดี
บอกลุงนกเอาอะไรครับ
ร้องเพลงสิ
นั่นน่ะ
บานาน่า
บานาน่าอ๋อก็มาเอาดิมาเอาบานาน่าโอ้โหใครกินบานาน่า